เจ้าจอมพิศ สตรีชาววังผู้รักสุนัข Pet Friendly Palace จริงๆแล้วทุกวันนี้ Pet Friendly นี่เป็นคำที่เราเราท่านๆรู้จักดีแล้วนะครับ เราเป็นมิตรกับสัตว์เลี้ยงกันกว้างขวางครับ มีทั้งห้างสรรพสินค้าที่ให้พาสัตว์เลี้ยงไปเดินเล่นด้วยกันได้นะครับ มีร้านอาหารที่พาสัตว์เลี้ยงไปรับประทานอาหารร่วมกันได้นะครับ มีโรงแรมที่พาสัตว์เลี้ยงไปพักด้วยกันได้ กระทั่งมีที่อยู่อาศัยนะครับ เช่นโครงการที่อยู่อาศัยบ้าง หรือว่าคอนโดมิเนียมบ้างที่เป็น Pet Friendly เลี้ยงสัตว์ได้นั่นแหละครับ ทุกวันนี้ธรรมดาแหละครับ แต่ถ้าจะลองมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เราเริ่มต้นการมีหลักฐานของการเป็น Pet Friendly กันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ น่าสนใจทีเดียวนะครับ วันนี้ผมจะชวนคุณผู้ฟังมาฟังเรื่องที่ผมจะเล่าเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับ จะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำทาง Facebook Fanpage ของคนติดเล่า YouTube Channel คนติดเล่า Podcast แล้วก็ TikTok คนติดเล่านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง YouTube นะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วยก็จะขอบพระคุณมากทีเดียวครับ ลิงก์ต่างๆที่จะพาไปสู่ช่องทางนั้นผมแนบเอาไว้ในกล่องข้อความด้านใต้ของคลิปนี้แล้วนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับ ผมเอ่ยชื่อของท่านก็คือเจ้าจอมพิศครับ เป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่ห้าที่น้อยคนจะรู้จักนะครับ เพราะว่านอกจากท่านจะเป็นผู้ถวายงานรับใช้ในพระราชสำนักฝ่ายในแล้วเนี่ย ท่านยังเป็นคนที่ขึ้นชื่อครับ เรื่องการรักสัตว์มากๆเลย โดยเฉพาะสุนัขหรือว่าหมาเนี่ยแหละครับ และก็เป็นบุคคลแรกๆของไทยที่สั่งซื้อสัตว์พันธุ์แปลกๆใหม่ๆเข้ามาเลี้ยงครับ คุณพิศหรือว่าเจ้าจอมพิศในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบสาม นะครับ ที่บ้านหน้าวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารฝั่งธนบุรีครับ เป็นธิดาลำดับที่สองของเจ้าพระยาภาสกรวงศ์นะครับ หรือว่าพรบุญนาค และก็ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ ซึ่งสกุลเดิมคือชูโตครับ เมื่อครั้งอายุ สิบสาม ครับ ก็ได้ติดตามบิดาที่เข้าไปรับราชการในพระราชสำนักอยู่เสมอนะครับ ทำให้ท่านได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดรัชกาลที่ห้าครับ และก็คุ้นเคยกับข้าราชสำนักทั้งฝ่ายหน้าและก็ฝ่ายในครับ จนเมื่อคราวงานพระราชพิธีโสกันของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจันทราสัทวาน รัชกาลที่ห้าเนี่ยมีพระประสงค์ให้คุณพิศเนี่ยทำหน้าที่เป็นนางเชิญมยุรฉัตรนะครับ เข้ากระบวนแห่ในงานพระราชพิธีนั้นด้วยนะครับ และก็ทรงมีพระราชกระแส ขอต่อเจ้าพระยาภาสกรวงศ์นะครับท่านเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ก็เลยให้ท่านผู้หญิงเปลี่ยนนำคุณพิษเข้าเฝ้าถวายตัวรับราชการฝ่ายในนับแต่บัดนั้นแหละครับ เจ้าจอมพิษเนี่ยอาศัยอยู่ที่ตำหนักของเจ้าจอมมารดาแพรนะครับหรือว่าเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ครับแม่แพรหรือว่าคุณแพรของรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับซึ่งนับว่าเป็นญาติในตระกูลบุญนาคคนแรกๆครับที่เข้ามาถวายงานรับใช้รัชกาลที่ห้าเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าจอมพิษเนี่ยได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตติยจุลจอมเกล้านะครับเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ห้าชั้นที่สามและก็หีบหมากทองคำลงยานะครับอันมีเกียรติเท่าชั้นเจ้าจอมมารดาเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้รับพระราชทานเข็มพระบรมรูปอักษรพระประมาภิไธยย่อจปรทองคำฝังเพชรนะครับและก็ของที่ระลึกอื่นๆอีกมากแหละครับ เจ้าจอมพิษเนี่ยท่านเป็นคนรักสุนัขมากเลยนะครับ ได้พบเจอสุนัขของผู้อื่นก็มักจะขอลูกมาเลี้ยงเอาไว้เองนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนนะครับหรือว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนนะครับโอรสองค์โตของเจ้าฟ้ายุคนทิคัมพรนะครับกรมหลวงลพบุรีราเมศเนี่ยท่านนึกสนุกว่าในบ้านของพระองค์เนี่ยมีสุนัขพันธุ์ผสมสองตัวครับ แต่เป็นที่รำคาญของท่านแหละครับจึงแกล้งครับหลอกเจ้าจอมพิษว่าสุนัขสองตัวนี้เป็นพันธุ์ใหม่ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศกระเซ้าล่ะครับบรรยายสรรพคุณต่างๆจนเจ้าจอมพิษเนี่ยอยากได้ขึ้นมาครับ พระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนก็ทรงทำท่าหวงนะครับเล่นตัวนะครับไม่ยอมยกให้โดยง่าย นั่นก็เลยทำให้เจ้าจอมพิษเนี่ยอยากได้มาเลี้ยงมากขึ้นไปอีกครับจนสุดท้ายพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนก็ยกสุนัขทั้งสองตัวให้ครับ ซึ่งผลประโยชน์ก็ตกเป็นของพระองค์ครับเพราะว่าทรงเอ่ยเอาไว้ว่าในที่สุดข้าพเจ้าก็กำจัดความรำคาญได้สมประสงค์ <laughs> ร้ายไม่เบานะครับองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนเนี่ยทรงเล่าถึงเจ้าจอมพิษอีกนะครับว่าท่านเป็นคนไม่ถือตัวครับแม้จะถูกคนรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยหยอกล้อแซวเล่นบ้างเนี่ยท่านก็ชอบครับเพราะว่าท่านเป็นคนชอบสนุกขบขันครับเช่นบางครั้งในพวกหลานๆก็ล้อเลียนคิ้วของท่านว่าท่านเขียนคิ้วไม่เท่ากันครับระดับก็เปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาเนี่ยเจ้าจอมพิษก็ไม่ได้โกรธนะครับท่านเป็นคนใจดีครับแล้วก็รักใครก็รักจริงพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการนะครับน้องคนเล็กของพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนเนี่ยก็ทรงเล่าถึงเจ้าจอมพิษเอาไว้เหมือนกันครับว่าผมยังจำได้ว่านอกจากท่านเป็นคนรักเด็กแล้วท่านยังเป็นคนรักสัตว์อย่างจับจิตจับใจ สิ่งที่ท่านชอบที่สุดได้แก่สุนัขท่านเลี้ยงสารพัดชนิดตั้งแต่หมาไทยไปจนถึงหมาเทศราคาแพงบางครั้งผมก็ขอท่านไปเลี้ยงบางครั้งท่านก็เอาของผมไปนอกจากสัตว์สี่เท้าดังกล่าวแล้วคุณทวดอ๋อท่านมีศักดิ์เป็นทวดนะครับคุณทวดยังชอบเลี้ยงนกท่านมีนกแปลกๆโดยเฉพาะนกแก้วนกขุนทองผมจำได้ว่าวันหนึ่งที่ให้มาเรียกผมไปหาท่านอวดให้ดูนกตัวใหม่ของท่านมันเป็นนกแก้วพันธุ์มาคอ ซึ่งเป็นนกมาจากอเมริกาใต้ ขนสีสวยงามเป็นอย่างยิ่ง เท่าที่ผมจำได้ดูเหมือนจะเป็นนกมาคอตัวแรกที่มีในประเทศไทย เพราะท่านสั่งมาเป็นพิเศษ ท่านตื่นเต้นและรักมันมาก เรื่องนี้หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลนะครับ ได้เขียนถึงสุนัขของเจ้าจอมพิษเช่นกันครับ จากคำบอกเล่าของหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุลนะครับ ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยทรงคุ้นเคยกันดีเมื่ออยู่ในพระบรมมหาราชวังนะครับว่าเมื่อสุนัขของรัชกาลที่ห้าคลอดลูกมาหลายตัวเนี่ยพระองค์ก็จึงพระราชทานนามสุนัขตัวหนึ่งชื่อเนลครับแก่เจ้าจอมพิษ ซึ่งท่านเลี้ยงสุนัขตัวนี้ด้วยความเก่งกาจนะครับ ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับ ท่านบอกว่าสอนให้ไปซื้อขนมก็ได้ โดยส่งอัดให้ข้าไปนั่งจ้องขนมที่ตัวจะซื้ออยู่ตรงหน้า จนผู้ขายเข้าใจและหยิบให้จึงจะขายอัดนั้นให้ผู้ขาย แล้วคาบห่อขนมกลับมา ฟังแล้วก็นึกถึงหมาฉลาดฉลาดที่เราเห็นในคลิปอยู่ในสื่อออนไลน์หลายๆตัวเลยนะครับ หม่อมเจ้ารัชนีพัฒน์รัชนีก็ทรงอธิบายด้วยนะครับว่าเจ้าจอมพิษเนี่ยรักสัตว์มากครับ อาจเป็นเพราะว่าท่านไม่มีบุตรธิดาก็เป็นได้ครับ ท่านรักสุนัขมาก เมื่อทราบว่าสุนัขในบ้านของหม่อมเจ้ารัชนีพัฒน์ท้องเมื่อใดเนี่ย เจ้าจอมพิษก็จะขอจับจองลูกสุนัขเอาไว้ก่อนครับ บางครั้งเนี่ยท่านก็มาช่วยทำคลอดเองก็มีนะครับ และจะต้องเลือกเอาลูกสุนัขไปเลี้ยงก่อนใครๆเลย ต้องยอมรับครับว่าที่ผ่านมานะเรารู้เรื่องเจ้านายกับหมา หรือว่าสุนัขทรงเลี้ยงในอดีตนั่นนะ ผมก็จะนึกออกแค่ชื่อของย่าเหลครับ หลายๆท่านคงเป็นแบบนั้นนะครับ สุนัขทรงเลี้ยงของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ได้เห็นภาพของพระองค์เนี่ยฉายกับย่าเหลอยู่หลายภาพทีเดียวนะครับ แล้วก็มีบทความที่เขียนถึง แล้วก็มีพิมพ์เป็นหนังสือด้วยนะครับ โดยเฉพาะอนุสาวรีย์ของย่าเหลที่พระราชวังสนามจันทร์นะครับ เป็นหลักฐานที่เราเห็นกันชัดเจนนะครับ แต่ว่ามีบทความของคุณศันสนีย์วีระสินชัยนะครับ เรื่องรัชกาลที่ห้ากับสุนัขทรงเลี้ยงเนี่ยในนิตยสารศิลปวัฒนธรรม เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในบทความนั้นนะทำให้ได้รับความรู้เพิ่มเติมขึ้นมากนะครับ ในเรื่องของสุนัขทรงเลี้ยงของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ อย่างที่ไม่เคยรู้ครับว่าทรงมีสุนัขทรงเลี้ยงอยู่หลายสุนัขเลยครับ หลายชื่อนะครับ เช่น อีเบส ไอปรินซ์ อีทองวิก อีเซส ไอยอด ไอจุด และพระองค์ก็น่าจะโปรดหมาเตี้ยเป็นพิเศษครับ มีข้อความอยู่ข้อความหนึ่งนะครับ บอกว่าอย่างนี้ว่า เวลาไปไหนกลับมาเร่งระวังตัว อาจจะโผนขึ้นถึงหน้าอก นอนหงายทั้งยืนด้วยความคิดถึง และกระโดดขึ้นลงบนตัก ตะกุยตะกายจนเลือดออก นี่เป็นข้อความตอนหนึ่งในพระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้านะครับ ที่ทรงกล่าวถึงอากัปกิริยาที่แสดงความคิดถึงเจ้าของของอีเบสครับ ซึ่งเป็นสุนัขทรงเลี้ยง ซึ่งจะโปรดพระราชทานให้พระองค์เจ้านภาพรประภานะครับ หรือว่ากรมหลวงทิพยรัตน์กิริตกุลินีนะครับ ไปทรงเลี้ยงต่อจากพระองค์ครับ และก็เพื่อให้เจ้าของใหม่รู้จักและก็เลี้ยงอีเบสได้ง่ายขึ้นนะครับ จึงต้องส่งอธิบายถึงอุปนิสัยใจคอความชอบ และก็ความต้องการของอีเบสครับ ให้รู้อย่างละเอียดครับ อีเบสเนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์เทอเรียนะครับ เพศเมียครับ สีขาว มีพระราชประสงค์จะพระราชทานอีเบสเนี่ยให้กรมหลวงทิพยรัตน์ไปทรงเลี้ยงต่อครับ แม้จะทรงรักและก็มีพระเมตตาต่ออีเบส และอีเบสเองก็จงรักภักดีต่อพระองค์เหลือเกินนะครับ ดังที่ทรงเล่าถึงกริยาที่อีเบสแสดงต่อพระองค์เวลาทรงตื่นบรรทมครับ เวลาฉันตื่นนอนต้องให้คนยึดไว้เสียให้แน่น จนความดีใจนั้นซาลงแล้วจึงปล่อย ทรงสรุปอุปนิสัยของอีเบสนะครับ คือสันดานยินดีแรง แต่การที่ต้องทรงยอมพระราชทานอีเบสให้กรมหลวงทิพยรัตน์เนี่ยก็เพราะอุปนิสัยอีเบสเป็นสุนัขที่ชอบอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของตลอดเวลาครับ แต่ทรงไม่ใคร่มีเวลาให้ และครั้นจะนำเอาอีเบสมาอยู่ใกล้ๆ ก็ทรงทนเสียงเห่าของอีเบสไม่ไหวครับ ทรงบอกไว้อย่างนี้ครับ บอกว่าเหลือที่จะทนทานทีเดียว ร้องอยู่นึกอะไรไม่ออก ข้อนี้จึงเอาไว้ไม่ได้ เพราะไม่มีเวลาอยู่กับมันเสมอ ถ้าอยู่ด้วยเสมอแล้วก็ไม่มีความลำบากในเรื่องนี้ แม้จะทรงเห็นว่ากรมหลวงทิพยรัตน์เนี่ยทรงมีเวลาที่จะอยู่ใกล้ชิดอีเบสนะครับ แต่ก็ทรงเป็นห่วงทรงเกรงว่าสันดานยินดีแรงที่พระองค์ว่าเนี่ยของอีเบสจะทำความเดือดร้อนวุ่นวายให้กรมหลวงทิพยรัตน์นะครับ จึงทรงบอกถึงวิธีการที่จะปราบอีเบสไว้ว่ายังมีไม้อยู่ข้างๆอีกอันหนึ่ง ถ้าวุ่นเหลือเกินก็ต้องเคี่ยน แต่ก็ยังทรงเป็นห่วงและก็สงสารเกรงอีเบสจะถูกตีนะครับ จึงทรงแนะนำว่ามันรักฉันเหลือเกิน อย่าเพิ่งเคี่ยนเลยดีกว่า จนมันรักแล้ว ถ้ายังทำฤทธิ์อยู่จึงค่อยปราบปราม แม้จะทรงบอกถึงอุปนิสัยใจคอของอีเบสให้กรมหลวงทิพยรัตน์ทรงทราบแล้วเนี่ยก็ยังมีพระราชหัตถเลขาแนะนำคุณสมบัติบางประการ ตลอดจนวิธีเลี้ยงอีเบสให้กรมหลวงทิพยรัตน์ทรงทราบด้วยนะครับ เช่นบอกว่าความฉลาดเนี่ยรับรองว่าอีเบสนี้ฉลาดเป็นแน่ เดี๋ยวนี้รู้ภาษากว่าไอ้ปรินซ์เสียแล้ว ทั้งยังอ่อนกว่า ความไม่บ้าไม่ฟู่ก็คือรับรองว่าไม่บ้าไม่ฟู่เช่นอีทองวิกหรืออีเซส ความแข็งแรงหมาตัวนี้แข็งแรงที่สุดตั้งแต่ได้เห็นมาคำว่าแรงนี้ไม่ใช่โดยดึงดัน แรงโดยกล้ามเนื้อยาวกระโดดได้สูงถึงสี่ศอก การเห่าเสียงดังมาก เห่าหรือร้องไม่ใช่เสียงแก้วหูแตก เป็นเสียงหลอดเปิดควันเวลาหมอกลง นี่ผมก็นึกไม่ออกจริงๆนะครับ หลอดเปิดควันเวลาหมอกลงมันเสียงยังไงนะครับ แต่ก็ทรงแก้แทนอีเบสนะครับว่าที่จริงเนี่ยอีเบสไม่ใช่หมาช่างเห่าครับ ที่เห่าเพราะมีเพื่อนหมานำให้เห่าครับแต่มีไอ้ปรินซ์เป็นบ้าจี้อยู่ด้วย สารพัดที่จะเห่า พอเห่าขึ้นแล้ว อีนี่ปล่อยโครมออกไปด้วยทุกที ทรงบอกอีกครับว่าเป็นหมาไม่ดุ นอกจากจะตกใจหรือดุตามอย่างหมาอื่น ดูเหมือนจะเป็นเพราะตกใจเมื่อแรกๆมาแลดุเอาอย่างไอ้ปรินซ์บ้าง แล้วก็ส่งกำชับว่าเป็นหมากินจุนะครับหมาตัวนี้ตะกลามมาก ในหนังสือชื่อว่าหมาโบราณนะครับที่เขียนโดยคุณทวีไทยบริบูรณ์พิมพ์เมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยคุณทวีไทยเนี่ยเป็นผู้รักหมาไทยนะครับได้ศึกษาค้นคว้าและก็จัดพิมพ์ออกมาเป็นหนังสือครับ ในหนังสือเล่มนี้นี่มีข้อความพระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ ทรงกล่าวถึงหมาเตี้ยครับคุณทวีไทยเนี่ยคัดลอกมาลงในหนังสือครับคาดว่าจะเป็นพระราชหัตถเลขาถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้านิภานภดลกรมขุนอู่ทองเขตขัตติยนารีนะครับพระราชธิดาในคราวที่พระองค์เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองนะครับเมื่อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับซึ่งต่อมาได้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นำพระราชหัตถเลขาทั้งหมดไปตีพิมพ์โดยโปรดเกล้าให้ใช้ชื่อว่าไกลบ้านครับหลายท่านคงเคยอ่านแล้วนะครับเป็นหนังสือดีมากๆเล่มหนึ่งเลยล่ะครับ ข้อความตามพระราชหัตถเลขามีประมาณนี้นะครับวันนี้จับบทเรื่องหมาเพราะเขาเอามาขายอยู่บ่อยๆที่จริงนึกไว้แต่แรกว่าจะเอาหมาไปดีหรือไม่เอาไปดี ใจหนึ่งนึกว่าไม่เอาละมีแล้วแต่อีกใจหนึ่งนึกว่ากรมดำรงคงจะถามสองเรื่องคือเรื่องกล้องและเรื่องหมาเพราะรู้กันอยู่ว่าเป็นของที่ติดอดเล่นไม่ได้ทั้งสองอย่าง ผมเสริมตรงนี้นิดนึงก็แล้วกันนะครับเพราะว่าท่านโปรดอยู่สองอย่างครับคือเรื่องหมากับเรื่องกล้องนะครับกรมพระยาดำรงพระอนุชาพระองค์ก็คงทราบเรื่องนี้ดีคงสนทนาเรื่องนี้กันบ่อยๆนะครับ เรื่องหมายังไม่ตกลงมาได้อีกเป็นนานเมื่อไปนอร์เวย์พบใหญ่ตัวหนึ่ง บริพัตรตลีตะลานมาบอกว่างามจริงๆบริพัตรก็คือเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจนะครับ แลใจคอเป็นน้ำเหมือนอ้ายจุดได้เกิดรักแลไปเล่นด้วย ข้อที่ไม่เอามานั้นเพราะเป็นเวลาเราเดินทางมันโตเท่าคนไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ที่ไหน ทั้ง Emperor รัสเซียก็เคยห้ามไม่ให้เลี้ยงหมาใหญ่ชนิดนี้เลยทอดธุระไว้เสียที ถ้าเล่าต่ออย่างนี้ด้วยนะครับบอกว่ายังลืมเล่าถึงหมาควีนอเล็กซานดราเพราะใครๆจะเห็นได้ว่าควีนอเล็กซานดรารักหมาเพียงใดถ่ายรูปมีหมาเป็นนิดที่จริงเวลากินข้าวเช้าข้าวกลางวันด้วยกันมีหมาออกมาเล่นอยู่สองตัวเสมอ ตัวหนึ่งเป็นหมาญี่ปุ่นตัวนั้นโปรดมากอีกตัวเป็นทำนองพุดเดิลมันฉลาดมากเที่ยวประจบพวกเราทุกคนที่นั่งกินข้าวอยู่ในโต๊ะนั้นแต่ตัวญี่ปุ่นไม่ประจบใครถ้าเรียกมาแต่พวกที่นั่งใกล้ควีนเช่นพ่อเลยเปิดเรื่องหมากันขึ้น ท่านเล่าต่อไปว่าคราวนี้ต่อมาเกิดความเอ็นดูหมาเตี้ยตัวยาวๆที่เขาเรียกว่าดักชุน สาเหตุที่จะเกิดเอ็นดูหมาเตี้ยขึ้นนั้นมันนมนานมาแล้ว ตั้งแต่ Prince Henry of Russia เข้าไปบางกอก มีหมาเตี้ยตัวโปรดนอนบนพระแท่นอยู่ตัวหนึ่ง เวลาไปหาที่พระอุทยานเล่นๆ ออกชอบแต่ยังไม่นึกรัก เฉยเรื่อยมาจนกระทั่งได้ไปเดนมาร์กคราวนี้ เวลาอยู่โคเปนเฮเกน ขึ้นรถมอเตอร์คาร์ไปกับ Princess Marie ขึ้นชื่อว่ารถมอเตอร์คาร์ในเมืองเดนมาร์กแล้ว ไม่ว่าคนว่าม้าหรือว่าหมา กลัวอย่างยิ่งทั้งนั้น ตกอกตกใจกันเสียแต่ไกลๆ วันหนึ่งไปตามชายทะเลข้างหนึ่งเป็นเขาข้างหนึ่งเป็นทะเล พบผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งเดินมา มีหมาเตี้ยตามหลังแต่งตัวใส่เสื้อ เพราะมันหนาวแลเห็นแต่ไกล ยายแก่นั้นก็ตกใจหมาก็ตกใจ ได้ทักและได้ดูพร้อมกันกับ Princess Marie เขาว่ามันฉลาดนัก ครั้งที่สามเมื่อไปปารีสครั้งนี้ ไปกินข้าวที่ restaurant คนที่นั่งอยู่ใกล้ๆมีหมาเตี้ยอยู่สองตัว นั่งพันอยู่กับขาเก้าอี้ หมาสองตัวนั้นงามมาก ได้พิเคราะห์ถี่ถ้วนออกนึกชอบเป็นครั้งที่สาม ได้บอกกับชายว่าชายนี้ก็หมายถึงเจ้าฟ้าบริพัตรนะครับ หมาเราก็มีหลายอย่างแล้ว ถ้าคราวนี้จะซื้ออยากซื้อหมาเตี้ยไปลองเลี้ยงสักที รัชกาลที่ห้าท่านโปรดหมาเตี้ยนะครับ หมาตัวเล็กๆ แล้วก็หมาก็คืออีเบสของท่านนะครับ ท่านก็โปรดของท่านมากนะครับ ผมมีเกร็ดตรงนี้นิดเดียวครับว่าในเรื่องนี้ผมมีรูปซึ่งจะแปะไว้ใน Facebook Fanpage นะครับ เป็นภาพจากเรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับ เป็นภาพที่รัชกาลที่ห้าท่านเสด็จพระราชดำเนิน ทางเรือพระที่นั่งไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ ที่พิษณุโลกครับ เพื่อทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธชินราชจำลองนะครับ เมื่อ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ครับ ที่พูดถึงภาพถ่ายนี้เพราะว่าในภาพถ่ายภาพนี้นะครับ จะเห็นภาพท่านเสด็จลงจากเรือพระที่นั่งนะครับ ที่ท่าเทียบเรือแล้วก็กำลังเสด็จพระราชดำเนินจะขึ้นบันไดไปสู่ท่าเรือบนฝั่งนะครับ มีหมาเตี้ยของพระองค์ท่านนะครับ สีขาวนะครับ ก็เดาว่าน่าจะเป็นอีเบสนี่แหละครับ วิ่งนำพระองค์ท่านขึ้นบันไดไปนะครับ น่ารักทีเดียวครับ เจ้าจอมพิษนะครับ เจ้าจอมผู้รักสัตว์พระองค์นี้นะครับ ก็รับราชการฉลองพระเดชพระคุณรัชกาลที่ห้ามา สามสิบ ปีครับ จนสิ้นราชการครับ แล้วท่านก็ยังได้รับราชการต่อในพระบรมมหาราชวังตลอดมาครับ จนกระทั่งท่านผู้หญิงเปลี่ยนมารดาของท่านเนี่ยถึงแก่อนิจกรรมครับ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงพระราชปรารภนะครับว่าเจ้าพระยาภาสกรวงศ์บิดาท่านเนี่ยมีอายุล่วงเข้าวัยชรามากแล้วนะครับ เวลาป่วยไข้ลงเนี่ยก็จะลำบากครับ ไม่มีใครดูแลปรนนิบัตินะครับ เพราะว่าบุตรธิดาอื่นก็มีครอบครัวไปหมดแล้วนะครับ พระองค์ก็ทรงสงสารเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ครับ จึงโปรดให้คุณจอม เจ้าจอมพิษเนี่ยนะครับ ออกไปช่วยดูแลการงานทางบ้านครับ แต่ก็ยังคงให้มีหน้าที่ราชการฝ่ายในตามเดิมนะครับ ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่สนองพระคุณเจ้าพระยาภาสกรวงศ์ตลอด สิบห้า ปีครับจนท่านเจ้าพระยาผู้เป็นบิดาถึงแก่อสัญกรรมไปครับเมื่อเจ้าจอมพิษเนี่ยมาอยู่นอกพระบรมมหาราชวังเนี่ยท่านก็ยังเลี้ยงสัตว์จำนวนมากนะครับหลากประเภทสุนัขของเจ้าจอมพิษเนี่ยมีหลายพันธุ์นะครับเช่นดัชชุนเยอรมันเชพเพิร์ดบลูมาทีฟบ็อกเซอร์เกรดเดนและก็พันธุ์อื่นๆอีกหลายพันธุ์ครับท่านมักจะตั้งชื่อสุนัขของท่านอย่างเลอเลิศครับเช่นชื่อพันดาวงามตาเป็นต้นครับส่วนนกก็มีหลายพันธุ์ครับมีนกแก้วนกกระตั้วนกขุนทองนกยูงนกกระเรียนนกหงส์หยกนอกจากนี้ท่านยังเลี้ยงอีกหลายอย่างนะครับมีลิงค่างชะนีและก็ปลาสวยงามผมนึกภาพแล้วก็สวนสัตว์ย่อมๆเลยนะครับท่านรักสัตว์ขนาดนั้น บั้นปลายชีวิตของท่านเนี่ยท่านย้ายบ้านจากหน้าวัดประยุรวงศาวาสเนี่ยไปอยู่ที่ถนนเพชรบุรีนะครับไปแล้วก็ไปอยู่ที่ถนนสุขุมวิทแล้วก็ถนนเอกมัยตามลำดับครับจนในที่สุดเนี่ยก่อนถึงอนิจกรรมเนี่ยท่านไปพำนักอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับกับหลานของท่านครับและก็ถึงอนิจกรรมด้วยโรคชราครับเมื่อ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยแปด สิริอายุได้ เก้าสิบห้า ปีนะครับอายุยืนมากทีเดียว ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพครับจนถึงพระราชทานเพลิงที่เมรุวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ จริงๆเรื่องที่ผมเล่าในวันนี้นะครับ Pet Friendly Palace เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรในหน้าประวัติศาสตร์หรอกนะครับเพียงแต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็คงเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงสัตว์อยู่ที่บ้านนะครับจะหมาจะแมวจะสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆก็ตามนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยในราชสำนักฝ่ายในเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรแล้วครับสุนัขทรงเลี้ยงเนี่ยก็ได้เห็นมาจนถึงปัจจุบันหลายรัชกาลแล้วนะครับเมื่อได้ฟังและได้เห็นจริยวัตรของเหล่าเจ้านายรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของท่านท่านทั้งหลายเนี่ยบางทีเราก็หันกลับมามองสัตว์เลี้ยงของเราที่บ้านก็อดยิ้มไม่ได้แล้วนะครับว่าหลายเรื่องก็คล้ายๆกันทีเดียวนะครับคนที่เลี้ยงสัตว์ทุกๆท่านก็คงรู้สึกไม่ต่างจากผมเท่าไหร่หรอกครับวันนี้คนติดเล่าเล่าเรื่องเบาๆนะครับแล้วก็ขอบพระคุณที่ทุกท่านติดตามคนติดเล่าในทุกๆช่องทางนะครับ ย้ำกันอีกทีครับว่าข้อความทุกข้อความที่คุณผู้ฟังกรุณาแสดงความคิดเห็นมาผมอ่านเสมอนะครับอ่านทุกข้อความเลยครับแล้วก็ขอบพระคุณที่ได้กรุณาแนะนำข้อมูลเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อไปสำหรับผู้ที่สนใจนะครับผมก็ต้องเรียนว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์หรอกครับที่เอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังทุกวันนี้เป็นด้วยความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยครับแล้วก็หวังว่าจะมีคนชอบเรื่องราวที่คล้ายๆกันแล้วก็ถ้าข้อมูลที่เล่าจะเกิดเป็นประโยชน์หรือต่อยอดกับเรื่องใดๆที่คุณผู้ฟังสนใจได้บ้างหรืออย่างน้อยฟังเพื่อความเพลิดเพลินได้บ้างผมก็ยินดีและก็ดีใจมากแล้วนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อน ผมปิงปองสวัสดีนะครับ